นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เริ่มคลี่คลายมีจำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตลดลงอย่างมากจากความร่วมมือของประชาชนและเร่งฉีดวัคซีนที่รวดเร็วครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายรัฐบาลจึงได้ปรับมาตรการสำหรับกิจการสถานประกอบการและมาตรการการเดินทางประกอบกับในช่วงวันที่ 21-24 ตุลาคมเป็นช่วงวันหยุดยาวประชาชนเดินทางกลับบ้านหรือไปท่องเที่ยวทำให้เกิดการรวมตัวมากขึ้นอาจเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เป็นกลุ่มก้อนระลอกใหม่ได้จึงขอความร่วมมือประชาชนปฏิบัติตามมาตรการเดินทางเข้าจังหวัดปลายทางพร้อมทั้งเคร่งครัดมาตรการป้องกันตนเองขั้นสูงสุดตลอดเวลาแบบครอบจักรวาลหลีกเลี่ยงการตั้งวงสังสรรค์ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และสังเกตอาการตนเองหลังเดินทางกลับจากการท่องเที่ยวหากมีไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกควรตรวจหาเชื้อด้วยชุดตรวจหาเชื้อด้วยตนเองหรือไปพบแพทย์เพื่อตรวจคัดกรองอธิบดีกรมควบคุมโรคยังกล่าวถึงการฉีดวัคซีนในเด็กว่าสมาคมโรคติดเชื้อเด็กและสถาบันวัคซีนแห่งชาติได้รายงานผลการศึกษาระดับภูมิคุ้มกันในเด็กวัยรุ่นไทยอายุ 12-18 ปีพบว่าจะต้องฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็ม 2 จึงจะมีภูมิคุ้มกันเพียงพอต่อเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าซึ่งสอดคล้องกับผลการทบทวนประสิทธิภาพการป้องกันโรคโควิด -19 ของวัคซีนไฟเซอร์ในผู้ใหญ่ที่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์ 2 เข็มมีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อสูงถึง 94% ส่วนการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบในประเทศไทยน้อยกว่า 10 รายจากจำนวนผู้ฉีดไปแล้วกว่า 2 ล้านคนทุกรายมีอาการไม่รุนแรงและรักษาหายได้เป็นปกติเกือบทั้งหมด
วัคซีนถ้าจะฉีดแล้วมีประสิทธิภาพเนี่ยควรจะมีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ 2 เข็ม ประการต่อไปก็มีความเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัย ก็คือการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ พบว่าวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดผลข้างเคียงอยู่ที่ประมาณ 6 รายในแสนราย รวมทั้งการฉีดวัคซีนถึงแม้มีโอกาสจะเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเป็นไปได้น้อย แต่ส่วนใหญ่ที่เป็นก็จะสามารถหายเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบประสิทธิภาพของการป้องกันโรคกับผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นกับวัคซีนเนี่ยก็พบว่าอุบัติการณ์การเกิดผลข้างเคียงเนี่ยมีน้อยกว่ามาก
อย่างไรก็ตามการฉีดวัคซีนในเด็กอายุ 12-18 ปีจะต้องเป็นไปตามความประสงค์ของผู้ปกครองและนักเรียนโดยบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขจะให้ข้อมูลในการตัดสินใจและระวังอย่างเพียงพอศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน